ปัญญาของมนุษย์นั้น เกิดขึ้นได้สามทางคือ ทางที่หนึ่ง ปัญญาที่เกิดจากการฟัง การอ่าน การจดจำทำบันทึก โดยศึกษาจากท่านผู้รู้ทั้งหลาย เรียกว่า สุตตมยปัญญา จัดเป็นปัญญาประเภทรู้จำ ทางที่สอง ปัญญาที่เกิดจากการคิด การศึกษาโดยทำวิจัย การพินิจพิจารณา ไตร่ตรองด้วยสติปัญญาของตน เรียกว่า จินตมยปัญญา จัดเป็นปัญญาประเภทรู้จริง ทางที่สาม ปัญญาที่เกิดจากการทำสมาธิภาวนา ซึ่งเป็นปัญญาที่เกิดจากแสงสว่างภายใน มาจากท่านผู้รู้ภายใน เรียกว่า ภาวนามยปัญญา จัดเป็นปัญญาประเภทรู้แจ้ง